สวัสดีค่ะ FC วันนี้แม่น้องอดามาตามน้าสาวโค้งสุดท้ายน้าสาวฝันเห็น หน้าอีกคนหนึ่งพี่น้องมาบอกเลข3ตัวหางเดียวพี่น้อง เราก็ไปรับชมรับฟังเลยค่ะว่าเพิ่นฝันจังใดเพิ่นได้เลขตัวใดไปรับชมเลยค่ะสาวเมืองล้านน้อยพี่น้องเพิ่นคลอดลูกใหม่ๆพี่น้อง
ลง
น้องสาวแมวดาเพิ่นคลอดลูกพี่น้องเด็กตะเมาะตะแมะอยู่พี่น้องคลอดมาเนี่ย เป็นเด็กน้อยผู้ชายเด้อพี่น้องเด้อพี่น้อยตะเมาะตะแมะพี่น้องพุ่นนะ
อื ม
มาเห็นกำลังเป็นอันบ่าวน้อยพี่น้องเนี่ย กินแล้วก็นอนนอนแล้วก็กินประมาณนี้พี่น้องบ่ต้องเห็นหยัง
คุณ
สุขสำเด็กน้อยพี่น้องบ่ต้องคิดหยังเลย เกิดมาแล้วก็กินกินแล้วก็นอนพี่น้องเอ้ยใหญ่มากจะมีความสุข พี่น้องมาหาน้าสาวตามโค้งสุดท้ายพี่น้องมีข่าวว่าเพิ่นฝันแล้วพี่น้องเอ้ยแมงดาก็เลยมาตามเพิ่นพี่น้อง ยินข่าวว่าฝันใบเลข3โตพี่น้องแมงดาก็ฝ้าวตั้งกล้องเลยแล้วพี่น้อง บ่ได้ไปตึกสะดุ้งแล้วนะสาว
บ่ ไป ไปตึกตึกตึก
เตบ่ปวดนะโมแต่
บ่
<laughs> เพิ่นก็จะเอาไปเอาปลาพี่น้องช่วงนี้
ย่อก็บ่ได้ ย่อก็บ่ได้ไปเบิ่งซื่อๆ ย่างไปเบิ่งซื่อๆย่อสะดุ้งก็บ่ได้
เพราะว่าช่วงนี้มันยังพี่น้องมันช่วงหน้าฝนพี่น้องแล อัน ปลาขึ้นเนาะบ้านเฮาเนาะ ปลาขึ้นหลายก็จะเอาไปตึกสะดุ้งไปตึกแหตึกหยังได้ปลาหลายพี่น้องเอ้ย ก็เลยถามน้าสาวว่าไป
ปะหน่อยปะใหญ่มีหมด ปะหน่อยปะใหญ่มีหมด
ปลาน้อยปลาใหญ่มีเบิดจะอ้อนเนาะเฮาบ่ไปบ่ได้นี่นะ อะไรคนน้อยกับพี่น้องเฮ็ดอืดอาดอืดอาดอยู่นี่ เฮ็ดนาปุลุอยู่
อืม
เนาะพี่น้องเอ
อื้
ยคุณหาว
ม แฮมแฮม
<laughs> ฮอดเดือนไปเนี่ย
อืมก็ได้หา3-4 เดือนวะ
ฮอดอยู่ติ หาก็คลอดวันที่เท่าใดคลอดวันที่19ที่ผ่านมาเนี่ย
ยังไม่ได้พอเดือนเนาะ ยังไม่ได้พอเดือน
บ่ฮอดอันนี้ดอกวันที่19วันนี้ก็วันที่15 14
เหือ
อีก อีก 2-3 มื้อจังสิฮอดพี่น้องเอ้ยเป็นบ่าวแหละ
ยังไม่ได้พอเดือน
ยังบ่ได้พอเดือนมันยังบ่ทันครบเดือนมาเฝ้าหลานน้อยพี่น้อง ให้หน้าตากะก็บ่ได้ไปเฮ็ดพี่น้องช่วงนี้ฝนตกหลายเฮ็ดบ่ได้
เขาก็เขาพายไม่พาย
เฮ็ดบ่ได้แล้วฝนตกหลาย พี่น้องเอามาสัมผัสตามความฝันเพิ่นพี่น้องมันมืดๆพี่น้องเอ้ยได้ก็มืดเดียวกันนี่อยู่นี่ เอามาเราถามความฝันเพิ่นฝันจังใดพี่น้อง ให้ฝันจังไดเราให้ FC ฟังดู
พันเห็นไหมคนไม่ได้ตาย คนพันมาบอกเลย
อ๋อเจ้าฝันน่ะฝันเห็นคนยังบ่ทันตายมาบอกเลข
ไม่ได้ตายคนเฒ่าแล้วย่างไปอยู่เดียวนี่ก็ได้
ย่างไปย่างมาแต่เนี่ย
ย่างไปย่างมาพัน
จ้ะ
เรา มาบอก นำไปนำมาจะกิน ออกหรือบอกกับพจักนะ
แต่ว่าในความฝันเนาะเขาว่าตามความฝันนะ
ในความพัน ตามความพัน
เพิ่นบอกตัวใด เพิ่นบอกตัวใดก็เลข
584เลข
คนที่บอกเจ้านี่คือคนเป็นบ่แม่นคนตายแม่นบ่อ๋อ
เป็น
ในความฝันแม่นบ่นี่ฮะ
ความพันแล้วนอนมื้อเช้านอนคืน
อ๋อน้องคือแล้วฝันเห็นเพิ่นว่า
589เพิ่นบอกชื่อเอาเด้อเลย
584เมื่อกี้นี่ว่าเอาใหม่
584
584แล้วแม่งน่าสิตัดเด้อพี่น้องเด้อ
584
เพิ่นก็ลงลืมๆไปแล้วพี่น้องเอ้ยบาดนี้
584 ที่แรกลืมไป
สิบ่ได้ซื้อเลขอันเลขไทยอีกบ่กี่มื้อก็เลขไทยออกพี่น้อง584ตัดออกมาเป็น58 84 54พี่น้อง เด้ออัน เจ้าฝันเห็น คนหูจักกันแต่เพิ่นยังบ่ทันตายเนาะในความฝัน
บ่แล้วนะเช้า
น้าสาวฝันเห็นน้าสาว เพิ่นบอกเลข3ตัวนี่
สามโตนี่
เพิ่นบอกบนบอกล่างบ่
บ่ได้บอกก็บนหลัง
บนล่างก็บ่บอกมีแต่บอกว่า
บ่ชื่อเอาเด้อเลย
584ก็บ่แน่นะพี่น้องอาจจะออก3ตัวตรงๆก็ได้พี่น้องบ่แน่บ่นอนอีหยังก็เกิดขึ้นได้
584 จะมันสิออกมาบ่จักว่าพื้นแล้ว
ก็ลองเบิ่งบ่มีผู้ใดรู้พี่น้องว่าเลขสิออกตัวใดพี่น้อง
จะมันสิออกตัวได้แล้วอันนี้เว้าแล้วก็มาได้ผู้บอกนี่
สัมผัสไปนำลมก็ ขัดขากล้อง อ๋อพุ่นน่ะโอ้เราก็อายุเท่าใดบ่แม่นสิ80กว่าแล้วบ่
ผมว่า 80 90 7 8 90นี่ผู้บอก
ข่อยว่า86ข่อยว่า คนที่ตายพี่น้องคนที่ยังคนที่บอกเลขจ้าเอาสรุปเลขพี่น้องเลขน้าสาวพี่น้องน้าสาวเพิ่นฝันพี่น้อง เพิ่นฝันเห็น น้าสาวพี่น้องน้าสาวนี่ยังบ่ทันตายเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นนะในความฝันว่าน้าสาว มาบอกเลขพี่น้องบอกเลข584พี่น้อง3ตัวหางเดียวพี่น้องแม่ของดาเลยตัดออกมาเป็น58 84 54พี่น้องส่วนอายุคนที่บอกคือ86เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นอายุ86ปีพี่น้องเป็นผู้หญิงพี่น้อง เพิ่นอายุหลายแล้วพี่น้องแม่น้องดาก็ยังเรียกเพิ่นว่ายายพี่น้องยายทวดพี่น้อง เนี่ยเพิ่นบอกเลขพี่น้องเพิ่นแต่ว่าคนที่บอกยังบ่ทันตายในความฝันพี่น้องในความฝันเพิ่นไปเข้าฝันพี่น้องเข้าฝันแล้วไปบอกเลขซื้อเอาเด้อเลข
แงะแล้วแงะแล้วแงะแล้ว แงะแล้ว ตัวมันฉี่
584
มันนอนมันนอน
ตัดออกมา58 84 54พี่น้องอายุคนบอกคือ86แล้วพี่น้องเด้อนี่แคปหน้าจอไว้พี่น้องเอาไปเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักเบิ่ง
ดมหอมแกะมันดู
มักกะจัดบ่มักกะเบิ่งเป็นกำลังใจให้กันพี่น้องบ่มีผู้ใดรู้เลขสิออกตัวใดพี่น้องเอ้ยแม่น้องดาเป็นสื่อนำเสนอพี่น้อง
หอมแกะมันอะไรที่มือ ดูนับเรา
แคปหน้าจอไว้พี่น้องไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยวันที่16มิถุนายน68บ่แน่มันอาจสิเป็น
เอาให้ดูหน่อย
อันเป็นโชคเป็นลาภเฮาก็ได้พี่น้องโค้งสุดท้ายของน้าสาวพี่น้อง
พอวิ เอาให้ดูหน่อย
นะพี่น้องแคปหน้าจอเลยพี่น้องเด้อบ่มีผู้ใดรู้เลขสิออกตัวใดพี่น้องแม้กระทั่งแม่น้องดาก็บ่รู้พี่น้อง
นี่มาเอา เลย
ก็ขอบคุณน้าสาวหลายๆที่ให้แนวทางพี่น้องว่าสิเพิ่นฝันยามเพิ่นก็มาบอกพี่น้องเพิ่นว่าฝันน้อยๆพี่น้อง ฝันบ่หลายพี่น้อง
เมื่อวานนี้
มาเมื่อวานนี่เด้เพิ่นน่ะ
เขาเพิ่นดูเพิ่นเดือนเพิ่นดูเดินนะ ปกติกัน
ลูกบ่อยู่เพิ่นว่าลูกเพิ่นบ่อยู่ พี่น้องบ่ได้ไปไสแม่น้องดาก็ได้ อยู่ตามบ้านตามหยังพี่น้องเฝ้างัวเฝ้าควายพี่น้องเอ้ยนางงัวนะเห็นบ่พี่น้องนะก็งัว <laughs> งัวของพี่สาวแม่น้องดาเพิ่นมาผูกไว้พี่น้องพวกเพิ่นสิเอาออกไร่ออกนานะพี่น้องเพิ่นก็พากันผูกมาไว้สิแม่น้องดาบ่ได้ไปไสแม่น้องดาก็เฝ้าให้พี่น้องแต่ตอนเย็นๆเพิ่นก็สิพากันมาเอานะพี่น้อง ว่าช่วงนี้ช่วงหน้านาแล้วงัวควายก็ต้องผูกนะพี่น้องถ้าบ่ผูกก็บ่ได้พี่น้องยามไปกินก้า ยามไปหากินก้ากินหยังกับเจ้านะพี่น้อง เนี่ยถ้าบ่ผูกไว้แบบนี้พี่น้องมันก็จะไปกินก้ากินหยังกับเจ้าเฮาก็ต้องเป็นโทษเป็นหนี้แบบนี้นะพี่น้อง ถ้าช่วงนาดำนาจังซี่บ้านแวงดาก็ต้องผูกพี่น้องถ้าเป็นยามแล้งยามหยังแบบนี้พี่น้อง เฮาก็ต้องปล่อยนะพี่น้องนี่ เป็นงัวแต่ตอนเย็นเพิ่นก็จะเอาออกโคกพี่น้องออกไปโคกพูนออกไปป่าใหญ่ๆพี่น้อง ออกไปนาไผนามันพี่น้อง คำเฮาบ่เฮ็ดแบบนี้พี่น้องมันก็ไปหาลอยกิน กากินหยังเพิ่นพี่น้องมันก็เป็นโทษเป็นหนี้อีก หลายๆอย่างพี่น้องช่วงนี้ก็ นี่แหละพี่น้อง แมงดาก็อยู่ตามบ้านพี่น้องนี่แหละ เงียบๆพี่น้องเงียบก็บัด กลางเว้นบ่มีจังซี่กลางวันมันสิบ่มีคนได้อยู่พี่น้องเอ้ย ส่วนมากก็เจ้าก็ไปไร่ไปนาเบิดมีแต่แม่น้องดาแหละอยู่บ้านพี่น้องไปถ่ายคลิปก็ต้องไปยามเย็นหรือไปตอนเช้าๆพี่น้องเพราะว่าบ่มีคนอยู่พี่น้อง ไปเพิ่นก็ไปเวียกไปไร่ไปเวียกไร่เวียกนาเพิ่นเบิดพี่น้อง ช่วงนี้เป็นฤดูเฮ็ดนาเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศนะพี่น้อง เลี้ยงแบะข้างๆก็เจ้าก็เลี้ยงแบะพี่น้อง บรรยากาศบ้านแมงดาก็เป็นแบบนี้พี่น้อง เงียบป้านยังพี่น้องเอ้ยนี่ เงียบป้านยังพอยังคนไปไร่ไปนาเบิดจะอยู่แต่เดียวก็เด็กน้อย เด็กน้อยกับเพื่อนอยู่เพื่อนบอพี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็ไปไร่ไปนานำพ่อแม่เพิ่น แมงดาก็เฝ้างัวสองโตพี่น้องมื้อน่ะเฝ้าควายพี่น้องมื้อนี้เฝ้างัวสองโตอีกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ งัวก็บ่เป็นราคาเด้อพี่น้องงัวที่แมงดาถ่ายนี่บ่เกินตัว 7,000 พี่น้องหรือ 5,000 บ่เกินนี่พี่น้องนี่ เนี่ยสูงสุดก็บ่เกิน 7,000 พี่น้องงัวนี่ งัวเป็นงัวจีปอพี่น้องบ่แม่นงัวใหญ่นะพี่น้องเป็นงัวจีปองัวตัวน้อยๆพี่น้อง บ้านนางดากำลังเลี้ยงเลี้ยงแบบนี้พี่น้อง บ่ได้เลี้ยงงัวใหญ่งัวพันธุ์คือประเทศไทยพี่น้อง เลี้ยงงัวจีปอ ราคาก็ 7,000 5,000 6,000 แม่น้อง